ครับ สวัสดีครับอ่ะที่นี่ช่อง Forest Hut Garden นะครับ ก็วันนี้เราจะมา ยกยอดไม้ที่เล็กที่สุดตั้งแต่ตั้งแต่ที่ผมเคยทำมาเลยนะ วันตัวนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ไม้เมล็ดครับ ซึ่งเขาเปิดด่างมา ตัวนี้เป็นลูกผสมระหว่าง อ่ามโนราเสน่ห์จันทน์มโนรากับเสน่ห์เสน่ห์จันทน์มรกตนะครับ แล้วเขาเปิดด่างมา แล้วก็ เปิดเผือกมาต่อเนื่องเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมเล็กๆนี่เลยเนี่ย ถ้าเทียบกับปลายนิ้ว อ่า ตอนนี้คือถ้าปล่อยทิ้งไว้เขาก็คงจะยุบแน่เพราะว่าที่สังเกตคือเผือกมาแล้วสี่ใบนะครับ ผมจะอาจจะต้องยกยอดให้เขาแตกเล็กๆดูเพราะเขายังเหลือใบเขียวด้านล่างเนี่ยสองใบ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า น่าน่าจะเล็กมากเนี่ยฮะโอเคให้เขาโฟกัสนิดนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาทำกันดูว่าสุดท้ายแล้วผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองมาติดตามกันเนาะมาเล็กสุดเลยวันนี้ ครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวจับกล้องนิดนึงจะได้เห็นกันชัดๆมาเดี๋ยวผมจะยกยอดออกนะครับ ว่า จะสามารถทำได้ไหมเดี๋ยวขอเรียงเหลี่ยมนิดนึง เราจะยังเก็บใบไว้ให้เขา สองใบล่างเล็กๆนี่ เห็นไหมเอ่ยสองใบล่างเล็กๆตรงนี้สองใบนี้ที่มีเขียวอ่อนๆอยู่ซึ่งเตรียมจะทิ้งแล้วเหมือนกันนะครับ ตอนนี้คืออย่างที่บอกคือทำไปเนี่ย ไม่ได้หวังผลอะไรมากนะครับ แต่ก็ ดีกว่าไม่ทำอะไรครับ เพราะว่าสุดท้ายเขาก็คงจะต้องยุบไปอยู่ดี แต่ถ้ามันแตกขึ้นมาแล้วมีเขียว ก็แสดงว่าเราอาจมีสิทธิ์ได้ไม้ด่างเนาะ มาผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เล็กมาก <laughs> โอเค คราวนี้ถ้าสั่นนิดนึงก็คงอาจจะแบบ หักเลยยอด ต้องเอาลอง มือมือสั่น จะรอดไหมเอ่ย คือตอนนี้ถ้าแทบคลอนถ้าจะยกล้มอยู่แล้ว โอเค ผมยกได้ละ เห็นไหมเอ่ย อ่า ตอนนี้เราจะเหลือใบที่เขาด่างเนี่ยครับ จากตอเขาเนี่ย สองใบเนาะ นี่คือเขาด่างเนาะ แล้วก็เหลืองไปแล้ว และอันนี้ก็คือยังเขียวอยู่ เราลุ้นให้ เราลุ้นให้ตรงนี้แตกนะครับ เนี่ยใบเนี้ย เหมือนเรายกยอดแหละ แต่เล็กสุดที่เคยทำมาเลย อันนี้เป็นยอดเผือกเขา เห็นไหมครับ นี่คือเผือกเลยเนาะ มาเดี๋ยวเรามาติดตามผลกันนะครับว่า จะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ชมกันทีหลังแล้วกันนะ